สวัสดีเด้อพี่น้อง SL Lifestyle in Denmark มาถ่ายคลิปผักอันตำลึงฝรั่งนี่ ให้ผู้อันสงสัยอยู่เนาะค่ะ อันเดี๋ยวที่ถ่ายคลิปนี้ แต่ว่าดอกไม้มันบ่ทันออกเด้อค่ะ ทาง Denmark นี่ค่ะ แต่ว่าทางอื่นเพิ่นถ่ายเพิ่นว่า มันออกดอกแล้ว สีม่วงสีหยังค่ะ มันสิมีสองสีเด้อพี่น้อง มันสิออกสีขาวๆ กับสีม่วงๆ เนาะ ต้นมันอันเคียมันน่ะค่ะ อันสังเกตเบิ่ง อันใบมันก็คือ นั่นค่ะ เบิ่งใบมันเด้อพี่น้อง อ่ะ ก็หลายประเทศเขาก็เก็บกินกันนะคะ กะ มันกินดิบบ่ได้เด้อพี่น้อง มันขม ขอบอกไว้ก่อน มันก็ขมคืออันนี้ยอดบะโอดเนาะค่ะ มันก็คือขม ขมอำลำคืออันอิหยังอะ ยอดอันมะระขี้นกบ้านเฮาบ่พี่น้อง <laughs> คันเว้าก็เลยนี่มีแต่ฮอยคนเด็ดเด้อค่ะ นี่ พี่สูงๆ พี่ ฮอยคนเด็ดหลายอยู่ เฮ้ย เจ้าของมาเด็ดบ่ เบอ มันก็มียาวๆๆๆ ไปจั่งซี้เด้อพี่น้อง นี่ดอกมันหัวกะไปแวบ มันบ่ทันได้แตกเนาะค่ะนี่ คันสังเกตเห็นบ่ค่ะ มันบ่ทันออกดอก ว่าสิมาอันซ่อมเบิ่งดอก อันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ผู้ใดยังสงสัยอันตำลึงฝรั่งอยู่นี่ก็เลยเนาะ อัน FC เพิ่นถามมาแล้วว่า ก็อยากให้เพิ่นอันซิม อยากให้เพิ่นฮู้จักนำนั่นล่ะว่า อันเห็นเขากินกันก็ เดี๋ยวสิไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็สิบอกรายละเอียดกัน มื้อนี้ก็แวะมาในเมือง แล้วก็มาแวะอันร้านอันหอสมุดเด้อค่ะ Denmark เฮาก็ไปยืมไปเช่าอันสมุดไปศึกษาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮามาอยู่เมืองนอกเมืองนา เฮาก็ต้องศึกษา อันเห็นอีหยังก็สิเก็บกินเบิดบ่แม่นเด้อ อันคันบ่ย้านตายก็แล้วแต่ละว่าเนาะพี่น้องเอ๋ย บ่ได้เห็นหน้า บ่ได้เห็นหน้ากันเด้อ อันถ่ายแต่อันยอดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่น นี่ล่ะค่ะใบมัน เคียมันเนาะ อันลางหม่องก็อันย่างๆ ก็เห็น แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะ อันมาถ่ายหม่องเดียวโลด อันลางหม่องมันสิออกสีม่วงๆ อวบๆ คือกันนะ ยอดมันอวบๆ ติดกับทางรถไฟเด้อพี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้มันออกหลาย แล้วก็อวบนำ อันข้างทางทางพุ้นทางย่างกลับบ้านก็ต้นมันบ่ค่อยอวบ นี่เห็นบ่ค่ะ ใบแก่มัน สิเอาใบมันให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นายยังสงสัยอยู่ สงสัยก็ถามกันได้ ก็ศึกษา บ่ทันเก่งปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ฮู้ว่ามันกินได้เนาะ เฮาก็ว่ากันไปนั่นล่ะ ตามนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอา เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปต่อเนาะ มีเด็กน้อยฝรั่งกำลังย่างมา ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวไปต่อ ไปถ่ายหม่องอื่นต่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หนักเด้อพี่น้อง เอา หวัดดี หวัดดีเป็นทางการพี่น้อง เห็นบ่นี่ค่ะ ใต้สะพาน ใต้หยัง ทางรถไฟกับทางนั้นเด้อพี่น้องเด้อ รถไฟอันคันเฮาสิไปในเมืองหลวงเนาะ เฮาก็นั่งรถไฟ อันสถานีนี่ล่ะ ใกล้ๆ นี่ล่ะนี่ ข้างหน้านี่เนาะ สิหมุนให้เบิ่งนั่นล่ะข้างหน้า เดี๋ยวสิย่างไป แต่ว่าบ่ไปขึ้นรถไฟเด้อค่ะพี่น้อง อันย่างมาถ่ายอันคลิปอันผักตำลึง ไปให้เอฟซีเบิ่ง หาเพิ่นยังสงสัยอยู่เนาะ กะคนไทยฮักกันกะซ่อยๆ เหลือกันไปเนาะ อันแนวใดเพิ่นบ่ฮู้ เฮาฮู้แหน่กะอันแบ่งปันกัน อยากให้ฮู้ อยากให้ซิมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คันกินแล้วบ่ตายก็เลย <laughs> แต่ว่า อันมื้อนี้สิมาเอาหนังสือเด้อค่ะ อันอยู่ในอันตะกร้า ตะกร้าน้อยห้อยศอกนี่ โอ้ย หนักก็หนักเด้อพี่น้อง เอาไป อันมายืมไปสามเล่มเด้อค่ะ แต่ละเที่ยนี่สิ เฮาก็ยืมไปอ่านได้เดือนหนึ่งเนาะ เฮาก็เอามาคืน คันบ่มีคนจองไว้ เฮาก็ยืมต่อได้เด้อพี่น้อง หนังสือนี่เฮาบ่ต้องซื้อเด้อค่ะ คันเฮาอยากศึกษา เฮาก็มายืมเอา ว่าแต่เฮามีบัตร มีอันบัตรประชาชนมา อันมีรูปถ่ายมาพร้อมเด้อ ให้เขาเบิ่ง เขาค่อยสิอนุญาตให้ยืมเนาะค่ะ กับบัตรเหลืองเฮา บัตรอัน มันมีที่อยู่ มีวันเดือนปีเกิดของเฮานั่นล่ะ เขาก็สิเอาเข้าคอมเลย ตุ๊ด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  คราวเดียวเรียบร้อยค่ะพี่น้องเอ๋ย เฮาก็เอาไปอ่านได้ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะนี่ สีม่วงเด้อค่ะ โอ้ย ม่วง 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 เห็นบ่ เขี้ยมันก็สิเป็นสีม่วงพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ นี่ แต่ว่าหม่องนี้มันหม่องทางคนย่างเนาะ คนย่างกับหมงกับหมา ผู้ใดสิไปกล้าเก็บ อวบขนาดเด้อพี่น้อง มีแต่ยอดอวบๆ พุ่นน่ะ ลงพื้นลงขี้ดินเลยนี่ เห็นบ่ค่ะ ยอดมันก็สีม่วงๆ เอาให้เบิ่ง กะเก็บไปกินแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบ่แม่นหม่องนี้เด้อค่ะ มันก็คือสิ ผักทางนี้มันก็สิมีตัวผู้ตัวแม่คือกันเนาะค่ะ แทบทุกอย่างเลย มีสองสีสามสี วุ้ย สอนยอดให้ เอา ถ่ายแบบยาวๆ เลย ยืนอยู่ในฮ่มเนาะ เอารถไฟก็มาบัดทีนี้ อ้าว คนกำลังสิถ่ายคลิปจั่งใด๋ มาหนวกหูอีก พี่น้องก็เลยบ่ได้ยินเสียงเว้า เขาสิหาว่าบ้าอีกละเบ้ย <laughs> เอา อยากถ่ายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา ถ่ายไปหมุนเร็วให้พี่น้องตาลายแล้วบัดทีนี้ หลายคักเด้อค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นบ่หวงดอก มันขึ้นนำฮั้วนี่ <laughs> จักหน่อยมันก็สิออกดอกให้สวยงามจั่งว่าล่ะว่า แต่ว่าเก็บไปกินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง อ่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องเอ๋ย สวัสดีค่ะ มาฮอดบ้านแล้วเนาะ ไปเช่าหนังสือมาเนาะ เออ บ่แม่นไปเช่า ไปยืมมา <laughs> มาฮอดบ้านแล้วก็กินข้าวก็จักหน่อยเนาะ แล้วก็มานอนอ่านหนังสือ เอา ยืมมาสามเล่มเด้อพี่น้อง อันผู้ใดสนใจอยากศึกษาเกี่ยวกับพวกผักเนาะ ก็ไปร้านอันของอันทางอำเภอเขาเนาะ เขาก็สิมีหอสมุดเนาะค่ะ เฮาก็ไปยืมเขามาได้ บ่ต้องเสียเงินค่ะ ว่าแต่เฮาอยู่นี่เนาะ แต่ว่าประเทศอื่นบ่ฮู้เด้อค่ะ แต่ว่า Denmark มี <laughs> เฮาอยากอ่านอิหยัง เฮาก็ไปยืมมาอ่านก็ได้ บ่ต้องเสียเงินซื้อ ก็เลยเอามาสามเล่มก่อนเนาะ เอามา เฮาก็อ่านได้เดือนหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาไปคืนเนาะ กะมาเว้าสู่กันฟังเนาะ กะสิบ่โชว์หนังสือมันยี่ห้อหยัง ผู้ใดเป็นคนเขียนเนาะ เพราะว่าหาติดลิขสิทธิ์เขา เขาสิด่าเอา <laughs> ก็เลยมาจบท้ายรายการบอกส่ำนี้เนาะพี่น้อง ย่างก็เมื่อย เมื่อย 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 แล้วก็เลยกินข้าวแล้วก็เลยสิมาร่ำลาพี่น้องก่อนเนาะ แล้วก็สิได้เฮ็ดเอาคลิปลงไปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มื้อนี้ เอ้ย เสียวแขนเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นยังบ่ฮู้สิได้ออกไปย่างหาถ่ายคลิปบ่ฮู้เด้อ เพราะว่า <laughs> อุ้ย เสียว เสียว มื้อนี้สิไปฉีดวัคซีนเด้อพี่น้องเด้อ ของไฟเซอร์เด้อ เดี๋ยวจักหน่อยแฟนก็สิมาฮับหั่นละเนาะค่ะ กะใส่เสื้อสีแดงๆ แรงฤทธิ์ไว้ก่อน ย้านแขนเจ็บ ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จาก SL Lifestyle Denmark อันมักกะกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งติ๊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 งให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ